ที่เราจำได้แม่น คือบ้านเก่าหลังนั้นมีห้องเก็บของท้ายบ้านที่ไม่มีใครกล้าเปิดมานับ10 ปี พ่อเคยเล่าว่าข้างในมีโรงศพไม้สักของคุณปู่ที่เสียไปแล้วเก็บเอาไว้ แต่ไม่มีใครอยากยุ่งกับมันเลย คืนนั้นเองไฟฟ้าดับพรึบคันบ้าน เราถูกไหววานให้ไปเอาเทียนไขกับไฟฉายในห้องเก็บของนั่นแหละ ความกลัวเริ่มเกาะกิน แต่ก็ต้องไป พอเปิดประตูบานไม้เก่าๆที่เคยปิดตายออก กลิ่นอับชื้น ผสมกลิ่นไม้เก่าโชยออกมา โรงศพขนาดใหญ่วางโดดเด่นอยู่กลางห้อง มืดๆแบบนั้นยิ่งดูน่าขนลุก เราพยายามหาเทียนในความมืด อยู่ดีๆ ก็ได้ยินเสียง ครืด ครืด เบาๆ เหมือนมีอะไรขูดจากด้านในโรง หัวใจเราแทบหยุดเต้น มือไม้สั่นไปหมด รีบส่องไฟฉายไปที่โรงศพ ภาพที่เห็นทำให้ขนลุกซู่ ปรากฏรอยขีดข่วนจางๆ คล้ายรอยเล็บมือคนใหม่ๆ บนฝาโรงด้านบน เหมือนกับว่าเพิ่งมีอะไรพยายามจะออกมาจากข้างใน เราโยนไฟฉายทิ้ง วิ่งหนีออกมาแทบไม่คิดชีวิต นับตั้งแต่วันนั้นเราก็ไม่เคยย่างกรายเข้าไปในห้องเก็บของนั้นอีกเลย แม้แต่วินาทีเดียว โรงศพในนั้นยังคงอยู่ และเราก็ไม่อยากรู้ว่าอะไรอยู่ข้างใน ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง